สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชกรเช่นเคยนะครับ วันนี้โค้ชกรจะมาสอนเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ การพักอก แล้วยิงประตู นะครับ มีหลายแบบอาจจะยิงโดยลูกยังไม่ตกพื้นก็คือลูกวอลเล่ครับเข้าประตู หรือลูกอาจจะตกพื้น แล้วยิงเข้าประตูไปเลยนะครับมันมีหลายลักษณะนะครับแล้วแต่จังหวะน้องๆก็ดูเอานะครับดังนั้นวันนี้โค้ชกรจะมาสอนเทคนิคการพักบอลด้วยหน้าอกแล้วก็ยิงประตูนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันดูนะครับ ในการพักอกนะครับน้องๆก็พยายาม เวลาลูกบอลลอยมาพยายามเกร็งหน้าอกนิดนึงนะครับ เกร็งไว้ให้ลูกบอล เราพยายาม กระทบที่หน้าอกเราแล้วก็พยายามให้ ลูกฟุตบอลกระเด้งขึ้นประมาณอย่างที่โค้ชเคยบอกคือระดับศีรษะ หรือหัวไหล่ ให้ตกลงมาพอจังหวะที่เราจะเล่นต่อ นะครับคือไม่เกินหัวเข่าลูกบอลตกนี่เราวอลเล่เลยแต่ถ้าลูกตกพื้น ไปแล้ว เราสามารถเล่นต่อนี่เขาเรียกว่า ฮาล์ฟวอลเล่นะครับ ต้องเล่นต่อเนื่อง แต่การพักหน้าอกนี่ก็คือน้องๆพยายามเกร็งหน้าอกนิดนึงนะครับให้บอลกระแทก นะครับกระแทก ให้บอลกระแทก แล้วเราสามารถคุมทิศทาง ลูกฟุตบอลแล้วก็เล่นต่อเนื่องหรือมาลองดูอีกครั้งนะครับ ครับนั่นก็เป็น เทคนิค ในเรื่องของการ พักบอลด้วยหน้าอกแล้วก็ยิงประตู นะครับในการที่น้องๆจะ พักอกนี่ก็ต้องฝึกหน่อยนะครับเรื่องของการพักบอลนะครับด้วยหน้าอก เราพยายาม ให้บอล พักแล้วให้บอลอยู่ในลักษณะที่เราจะสามารถ control ได้ก็คือที่เราจะเล่นต่อเนื่องก็คือโดยการวอลเลย์ลูกฟุตบอลนะครับ ดังนั้นเราพอพักอกให้ลูกกระเด้งขึ้นประมาณระดับศีรษะ นะครับหรือระดับ หัวไหล่จนถึง ก่อนที่บอลจะตกพื้นเข่านั่นก็คือลอยกลางอากาศเราก็วอลเล่ต่อเนื่องนะครับ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือถ้าลูกตกพื้น แล้วเราก็สามารถเล่นได้นะครับนั่นคือเรื่องลูกของฮาล์ฟวอลเล่นะครับ แต่เราต้องเล่นจังหวะแรกก่อนก็คือเรื่องของพักอก นะครับพักบอลด้วยหน้าอกเราต้องควบคุม บอลให้ดีที่เราสามารถเล่นต่อเนื่องได้โดยการวอลเล่หรือฮาล์ฟวอลเล่นะครับ ดังนั้นน้องๆพยายามฝึกเรื่องของการ ฝึกทักษะนะครับ เรื่องของการพักบอลด้วยหน้าอกก่อนนะครับ ลองโยนขึ้น หรือให้เพื่อนอีกคนหนึ่งโยนขึ้นที่โค้ชได้สาธิตให้ดูแล้วนะครับ โยนในระดับ ที่เราพักหน้าอกได้ แล้วก็เราสามารถเล่นต่อเนื่องโดยการวอลเลย์ ลูกฟุตบอลให้เข้าโกลไปนะครับ อันนี้ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ อย่างที่โค้ชกรเคยพูดเป็นประจำว่า ให้ฝึกบ่อยๆนะครับ เราจะมีความคุ้นเคย และมีความ แม่นยำและเก่งขึ้นได้นะครับ ดังนั้นโค้ชกรให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะครับ ในการที่จะ เป็นคลิปที่เป็นประโยชน์สำหรับน้องๆในการนำไปฝึกแล้วก็ไปใช้ได้นะครับ ในสนามจริง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม และ Subscribe โค้ชกรสอนบอลด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ